ขยับตัวเยี่ยวให้นิดหน่อยนะครับอ่าไหลไปเลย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 สวยครับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพี่แหม่มไปเรื่อยๆเลย กระเทยทำกระเทยถ่าย กระเทยทำกระเทยถ่าย
สวยมาก
สวยสวยชาบาติต้ามาก
อ๋อ
มองกล้องพี่แหม่มมองกล้องสวยช้าๆเหมือนเพลงเลยพี่แหม่ม
มาถ่ายรูปเล่น
สวยกว่าค่ะ
มาถ่ายรูปเล่นทำไม ไม่ได้มีอะไรมากเลยเพราะว่าดีแดนงบเยอะ จริงจังมาก จริงๆก็เป็นคนไม่ได้ลำบากนะแต่ชอบทำให้ลำบาก ชอบทำตัวให้ลำบาก
เขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าหาทำค่ะ
ตามใครตามมันเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ถ่ายรูปกับน้อง
ดีใจเหมือนกันเนี่ยบอกรู้ว่าไม่ มานี่ต้องมาเลยนะเพราะว่าเราไม่มีรูปแบบด้วยกันมาเป็นไม่ไม่มีอ่ะแทบจะ
จริง คนต้องถามมาว่านิตยสารอะไร คอลัมน์ไหน
นี่สาร
นิตยสารอะไร
My Day
เออ
เรียกดิออ ดิออ
ใช่เป็นแบบนี้แล้วก็สองอย่างขอลองนั่งกับนี้ด้วยน่าจะดูน่ารัก เดี๋ยวลองสองแบบ
วันนี้ก็เหมือนจะเป็นความตั้งใจของเราทั้งสองคน เพราะพี่อุ๋ยเห็ ว่าพี่แหม่มมาเป็นผู้ให้มาตลอดใช่ไหมบางทีก็ อยากทำอะไรให้พี่แหม่มมีความสุขมาก แล้วก็พอแกสุขแล้วก็ inspire คนเนาะ
ใช่
วันนี้สวยมาก
คือเริ่มจากพี่อู๋นั่นแหละ พี่อู๋ก็ชวนนัดมา เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ผูกพันกันมาเนาะยี่สิบกว่าปี แหมแล้วแบบวันนี้แบบพี่สาวเราอีกคนนึงอ่ะคือแบบเป็นคนที่น่ารักเป็นผู้ให้อย่างที่บอก
ใช่ ใช่
แล้วคราวนี้เนี่ยวันนี้เซ็ตทุกอันมันแบบสวยหมดเลยเนาะ โดยเฉพาะพี่แหม่มนี่มืออาชีพมากนะ ทำให้ทำให้เด็กดูเลยอันเนี้ยคือรู้เลยว่าพี่แหม่มเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแบบ
ใช่
ไม่ต้องบอกอะไรเลยอ่ะคือพี่แหม่มแบบข้างในแบบมาแล้วถ่ายเร็วมากถ่ายสวยแล้วก็แล้วก็เป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นพี่แหม่มมาก่อนนะแบบผมยาว
จริงๆ
ผมรวบตึงแบบว่าแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างนี้มันแบบมันใช่เลยอะแล้วหุ่นเหินได้หมด
คือพี่อู๋ที่พี่อู๋แบบ ตั้งใจอยากทำอันนี้เพราะพี่อู๋รู้สึกว่าพี่แหม่มทำเสร็จแล้วอะไม่ใช่แค่พี่แหม่มจะมีความสุข คนที่ได้เห็นภาพแบบนี้จะมีความสุขมันเหมือนกับ เราเราเห็นเจ้าหญิงตอนอายุห้าสิบอะไม่ง่ายๆนะห้าสิบแล้วยังมีความเป็นเจ้าหญิง
ดูดีดูดี
แล้วก็ ทุกลุคเผยผิวได้อะต้องดูแลตัวเองมาทั้งข้างนอกและข้างในจิตใจต้องดีมาก แล้วได้เห็นแกมีความสุขแกเหมือนเป็น กลับมาสาวแรกรุ่นใหม่มากๆ
สวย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 แล้วสวยแล้ว อ่าขึ้นบนหน้าลงนิดนึงนับนะครับหนึ่งสองสวยครับขยับค่อยๆขยับข้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆนับเบาๆหน่อย พี่นัทเบาๆหน่อยพี่นัทเบานิดนึงนะคะพี่นัทข้ามเบี้ย เบานิดนึง เบาไปหรอเบาได้เบา
ลุคสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะน้องใหม่
แต่เดี๋ยวต้องเข้าแล้วล่ะ
ไทเตอร์ค่ะ
เพราะว่า
ชุดขาวขนาดนี้
ผมผมบอกเลยว่าเราลุกนั่งลุกนั่งแบบนี้
ข้อเข่ายังดีอยู่
ตัวประกอบก็สุดนะ
ใช่
เหมือนตั้งใจมาฆ่าทำรถอะไรบน
ที่สุด
สองชุด
ชุดเดียวพอตัดสินใจเลยสูทดำ
มีน้ำตาลด้วยนะไม่เอาอ่ะ
เอ้ยเหรออ๋อเราเหลืออีกสองอ๋อ
อุ้ย
ต้องสองนะคะ
โอเค รวมอยู่ร้านอาหารนะเนี่ย
เห็นไหมครับ ไม่สามารถเป็นดาราได้นะ เพราะรับงานใครไม่ได้เลย
ตลอด
ได้พรีเซนเตอร์หลายตัวอยู่นะคะ
จริง ชุดชมพูก็ไอ้นี่ค่ะ ลอรีเอะ
ชมพู ว่าชามลูก
ชุดแรกอ่ะกาวติดฟันปลอม ดูจากวัยนางแบบนะ
ทำไม
product ที่เข้าแต่ละตัว
เรื่องสมุนไพรไว้ใจแหม่ม
ต้านต้าน เอาแหละมีเงินไม่ซื้อโฆษณาก็ไม่รู้จะพูดไงนะ
เออจริงมีเงินกับออดาต้องแยกกันแล้วแหละ
ดำเชีย ไปค่ะเราถ่ายกันเล่นๆนะพี่วอนเนอะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แหม่มเนาะขอบคุณพี่แหม่มทุก ๆ เรื่องอะที่แบบว่าดูแลพวกเราดูแลน้องๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีมีความสุข แล้วก็เป็นเป็นผู้หญิงจิตใจดี เป็นผู้หญิงจิตใจใหญ่อะใจใหญ่ใจนักเลงอืมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ ใช่
หวังว่าวันนี้แบบคงจะ สวยงามกลับไปเดี๋ยวเราลูกนะ
มีความสุขใช่อืม
ขอบคุณพี่อู๋ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แหม่มขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่แกน่าจะมีความสุขมากเนาะดูหน้าแล้วใช่ไหมป้าโบด
มาป้าปอนี่มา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  สวัสดีป้าแหม่มบอกว่าป้าแหม่มป้าแหม่มสวยไหมวันนี้สวยเนาะ
สวยมากนะ
ป้าแหม่มสวยเซ็กซี่มากเลยอ่ะแบบว่าเปลี่ยน
ป้าแหม่มจะเดบิวต์ค่ะจริงๆแล้วก็นี่คือเต็มจะเดบิวต์แล้วก่อนพี่เมจิ
ใช่ค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่อู๋ด้วยวันนี้ป้าอู๋กับป้าแหม่มเนี่ยทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่อู๋ขอบคุณค่ะ love you
ขอบคุณค่ะ อืม
<laughs>